เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบจ้ะ
แม่ หนูจะไปเรียนแล้วขอตังค์หน่อยดิ
จ้ะแป๊บนึงนะ
วันนี้ขายได้แค่นี้เองเหรอ
จ้ะลูกวันนี้ขายไม่ค่อยดีเลย
มันจะไปพออะไรเนี่ย โอเคโอเคแม่ เดี๋ยวหนูไปเรียนก่อนนะ
จ้ะ โอ้ ฝน ทำอะไรอ่ะ แม่ไม่เคยสอนให้เราทำแบบนี้นะ
เขาทำตกอะแม่
ไม่ได้ลูกเอาไปคืนเขา
อืม
เอากระเป๋าตังค์มาเอาไปคืนเขาลูก
แม่
ไม่ได้ไม่ได้
แม่เอ้ย
คุณคะคุณคะกระเป๋าตังค์หล่นค่ะ
โอ้ ขอบคุณครับ
หล่นอยู่ตรงนู้นคุณต้องระวังนะคะแถวนี้คนผ่านไปผ่านมาเยอะค่ะเดี๋ยวมันหายนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับอ่ะนี่ผมให้เป็นน้ำใจนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณเก็บไว้เถอะไม่เป็นไรค่ะ
รับไว้เถอะครับ รับไว้เถอะนะ
พี่เขาให้อ่ะก็รับๆไปเถอะแม่ ขอบคุณนะคะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัว กลับก่อนนะครับ
ไม่ได้นะไปเอาของเขามาได้ยังไงล่ะเนี่ย
ก็เขาให้ก็รับๆไปเถอะแม่ หนูไปเรียนก่อนนะ เดี๋ยวจะสายแล้ว พี่คะ อันนี้รถพี่เหรอ
ครับ ใช่ครับ
พี่มีแฟนยังอ่ะ
<laughs> ยังครับ
พอดีเลย หนูก็โสดเหมือนกัน งั้นพี่ไปส่งหนูหาเพื่อนที่ห้างหน่อยได้ไหม
ที่น้องขอเงินแม่ เมื่อกี้ จะไปที่ห้างเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วไหนบอกว่าจะไปมหาลัยไง
ก็หนูขี้เกียจอ่ะพี่ ไปดูหนังช้อปปิ้ง แอร์เย็นๆยังดีกว่าเยอะเลย
น้องดูที่แม่น้องสิ แม่น้อง ต้องขายของให้อีกกี่คน ถึงจะได้ตั๋วหนังหนึ่งใบให้กับน้อง จะต้องโดนปฏิเสธอีกกี่ครั้ง ถึงจะมีเงินให้น้องไปเที่ยวเล่นกับเพื่อน น้องก็ดูดีหมดเลยนะเสื้อผ้าหน้าผม ทำสีผมด้วย แต่ว่าแม่น้องอ่ะ ไม่มีเวลาแม้แต่จะดูแลเล็บตัวเองเลย เพราะว่า ต้องหาเงินมาให้น้องเที่ยวเล่นกับเพื่อนเนี่ยเหรอ คนเราอ่ะเลือกเกิดไม่ได้หรอกนะครับ แต่เราเลือกได้นะ ที่จะทำให้บุพการีของเราอ่ะ มีความสุข หรือมีความทุกข์ สบาย หรือลำบาก ที่มีเรา
นี่เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบบาทจ้า
อะไรนะทำไมแพงขนาดนี้
ที่ตลาดก็ขายราคานี้นะจ๊ะ
โอ้ยไม่ใช่ละ ไม่เอาหรอก
คุณทำไมทำแบบนี้อ่ะแล้วฉันจะไปขายใครต่อแล้วเนี่ย
นั่นมันเรื่องของป้าผมไม่ใจหรอก
แม่คะ ทำไมเขาทำอย่างนี้อะแม่
ลูกค้าลูกแม่ชินแล้วแบบเนี้ย
เดี๋ยวลูกนี้ผมซื้อเองนะครับ
พี่แต่มันแตกหมดแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรครับแบบนี้แหละดี อืมหวานดีด้วย ผมขอซื้อนะครับ นี่ครับ
นี่มันเยอะเกินไปนะคะ
ถ้าแม่ไม่รับน้องรับนะ
พี่คะไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เอาไปเถอะ
ขอบคุณนะคะ
ผมเปิดร้านอยู่แถวๆเนี้ย วันหลังไปขายที่หน้าร้านผมก็ได้นะครับ ผมไม่ คิดค่าเช่าหรอก ที่นั่นน่ะดูจะปลอดภัยกว่าที่นี่
ขอบคุณมาก
ครับ
พี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไปแล้วนะครับ
แม่คะ ที่ผ่านมา หนูขอโทษแม่นะคะ ต่อไปเนี่ยหนูจะเป็นเด็กดีแล้วนะจะไม่ทำให้แม่ต้องหนักอกหนักใจ หนูขอโทษนะคะแม่
ไม่เป็นไรลูกลูกมีความสุขแม่ก็ดีใจแล้ว
ค่ะ หนูรักแม่นะ
แม่ก็รักลูกนะ